สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ดิฉันประกายรัตน์ศรีวิไลค่ะ จะมาสัมภาษณ์ อาจารย์สมบูรณ์ซึ่งเป็นสามีดิฉัน ปัจจุบัน เป็นข้าราชการบำนาญ พยาบาลวิชาชีพค่ะ ก็ดูแลสามีอยู่ ตอนนี้คุณสามีเขาเป็นเบาหวานมานานขอให้ รู้จักให้เขาคุยเองนะคะ
ครับ ผมอาจารย์สมบูรณ์ครับปัจจุบันก็เป็นข้าราชการบำนาญครับเกษียณมาแล้ว เจ็ดปีครับ ครับเกี่ยวกับสุขภาพนะครับของผมก็คือมีโรคประจำตัว ติดมา เกือบสามสิบปีนะครับคือโรคเบาหวานครับ ก็ตรวจ กับหมอ หมอครั้งแรกนะสองร้อยกว่าเขาก็ให้ยามากิน กินมาเรื่อยๆกินยาหมอ อย่างที่เราทราบนะ เป็นเบาหวานนี่ครับ นานไปนานไปนะ โรคอื่นเข้ามาเพิ่มยาก็กินเพิ่ม เหมือนกับผมจนสุดท้ายนะ มีโรคตั้งหลายโรคในตัวก็คือ โรคความดันโรคหัวใจ โรคไตโรคไขมันรวมทั้งเบาหวานด้วยสี่ห้าโรคเป็นชุดของมันเลยครับ กินยาหมอกินเพิ่มมาเรื่อยๆจนสุดท้ายนะ ยาที่กิน วันหนึ่งเกือบยี่สิบเม็ดเช้าสิบสี่ตอนเย็นก็หกเม็ดนะ แล้วก็ไตเริ่มเสื่อมอยู่ในระดับห้าแล้วค่าไตเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากกินยาแล้ว มันก็เอาไม่ค่อยอยู่ก็ได้ฉีด อินซูลีนเพิ่มลงไปอีก สุดท้ายเลยก็คือวันละ ตอนเช้าสามสิบยูนิตตอนเย็นยี่สิบยูนิตนะครับ แล้วก็ผมก็ดีใจที่ตอนสุดท้ายเนี่ย หมอจะให้ฟอกไตไม่ใช่ดีใจฟอกไตนะครับแต่ว่าดีใจที่ได้ตัวนี้มาครับ Breezy ที่แฟนหาเจอมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถามแฟนว่าได้มายังไงนะครับอธิบายให้หน่อยครับ
ค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็เห็นโฆษณาของดรจริยาออกช่องเจ็ดสีอะค่ะ ก็เลยทักเข้าไปก็สั่งซื้อมาให้สามีทานนะคะ อยากจะให้เขาลดยาลงบ้าง ให้เขาคุยเองว่ากินแล้วดียังไงนะคะ
ครับหลังหลังจากที่ได้ตัวนี้มานะครับ ผมก็ได้ กินไปสักสัปดาห์ ก็รู้สึกมีความรู้สึกว่า อาการอ่อนเพลียอะไรต่างๆที่เคยเป็นบ้างหายไปไหนมันมันดีขึ้นหายขึ้น แล้วก็ เกี่ยวกับไตที่ที่บอกว่าเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หมอจะให้ฟอกผมก็ให้ชะลอไว้ก่อนเพราะว่ามันมันยังพอชะลอได้อยู่ มากินตัวนี้มันเริ่มดีขึ้นหลายๆอย่างดีดีขึ้น แล้วหลังจากกินมาได้หนึ่งเดือน มันก็ เริ่มดีขึ้นเรื่อยฟื้นฟูขึ้นเรื่อยๆในสุขภาพในเรื่องของ น้ำตาลในเรื่องของ หัวใจอะไรนะ มันดีขึ้นเรื่อยๆน้ำตาลหลังจากที่ กินยาหมอ ครั้งสุดท้าย ก็ได้ประมาณวัดได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหลังจากกินตัวนี้ไปก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บางครั้งก็เหลือประมาณไม่ถึงร้อยครับ มันดีขึ้นมากเลย เพราะว่าตัวเนี้ย ดอกเตอรจริยา ได้คุยไว้และที่ออกในรายการของช่องเจ็ดนะครับ ได้ตัวเนี้ยช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้า มีความ สนสนใจนะครับ ว่ามันจริงหรือไม่จริงสอบถามมาได้เลยที่ผมครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง หก เจ็ด ห้า หนึ่ง หกครับ ที่กินยาครั้งสุดท้ายก็คือยี่สิบเม็ดต่อวันต่อวัน ก็ก็ตอนนี้ก็ ลดลงแล้วตอนนี้ก็คือไม่กินเลยยาหมอที่อย่างอย่างที่เราทราบที่คนเป็นโรคไต จะทราบเองว่า ยามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับมันไม่ได้ อยู่แค่ครั้งแรกครั้งที่น้อยๆมันจะเพิ่มมากขึ้นกายตับไตอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้ ให้เราเสื่อมไปด้วยครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยาที่ใช้ก็อาจนำมาซึ่งผลข้างเคียงในอนาคตค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าล่าสุดนี้เองค่ะ นักวิจัยไทยสามารถไปคว้ารางวัลนะคะน้องชมพู่และเป็นเวทีระดับโลกด้วยค่ะ
ค่ะ
ในการวิจัยยาตัวช่วยจากสมุนไพรเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
โรคไตเลือดเป็นพิษ เป็นผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการรับประทานยารักษาโรคเบาหวานในปัจจุบันนี้